ผมใช้พริกขี้หนูสวนนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็กระเทียม 1 หัว และก็พริกแกงเผ็ดครับ 1 ช้อนโต๊ะ เช่นกันครับ เราจะผัดให้มันสุกและหอมนะครับ ตอนนี้พริกหอมแล้วครับ ผมใส่ปลาดุกลงไปเลยครับ นี่ และผมก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงครับ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนครับ กันมันเหม็นคาวนะฮะ เราจะรอให้มันสุกตึงตัวสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อย พลิกมันคนมันอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ปลาดุกก็สุกได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็คนมันได้แล้ว มันก็จะไม่คาวแล้วครับ นี่ ทีนี้ผมก็จะใส่นี่ครับมะเขือเปราะครับ ลงไป เผื่อใครชอบกินมะเขือ นี่ครับ ก็ผัดให้สุก นะครับ ตอนนี้นะครับมะเขือ เริ่มสุก ผมขอปรุงรสด้วย น้ำปลาครับ สัก 2 ช้อนโต๊ะครับ หลังจากที่ใส่น้ำปลาไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ รสชาติเริ่มโอเค ผมใส่ ใบมะกรูดกับกระชายไปเลยครับ แล้วก็พริกไทยนะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ ลูดเลย นี่ ลูดเอาเม็ดลงไปเลยครับ กินให้สะใจเลยครับ เผ็ดร้อน แล้วก็พริกเหลืองครับ สุดท้ายก็ใบยี่หร่าครับ หรือใบกะเพราควายเลยนะครับ ถ้าพูดให้สุภาพก็ใบยี่หร่า ฉีกใส่ไปเลยครับ ที่ผมไม่ใส่พริกเยอะ พริกแกงเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวใบยี่หร่าเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวทำให้เผ็ด อีกอย่างหนึ่งได้ครับ เป็นไงครับ ข้าวสวยร้อนๆนะครับ เป็นมื้อเย็นวันนี้ของที่บ้านเรานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ผัดเผ็ด ปลาดุก ใส่ใบยี่หร่าครับ สวัสดีครับ